สวัสดีจ้าพี่น้อง เรามาตั้งร้าน ตั้งร้าน ตั้งร้านก่อน ตั้งร้านก่อนจ้า จ้ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ เพิ่นซอยซื้อ เดี๋ยวเฮากะสิถ่าเอาไปเพ้น นี่เนี่ยไปโรงเรียน ตั้งร้านตอนเช้าก่อน ขอบคุณป้ายา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณป้ายาเนาะจ้ะ
นี่วันที่หนึ่งเนาะ นี่หางยาหางยาแอะ
เป็นซอยอุดหนุน
ไปกับมีร่ม หางยานี่นี่ไปเรียนไป
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนอะไรยา
เออ
เจ้าไปยัง
ไปยังยาย
อัน ไม่เยี่ยมเอาซื้อไปอั่นฉีดยาวัคซีนไหมเพิ่นไปฉีดยาวัคซีนน้ำเพิ่น
เออ
บ่ได้ฉีดจักเที่ยเดือนนี้พี่กายกูบ่ได้ฉีด
เออฉีดโดด
วัคซีนไข้หวัดใหญ่
ยายนี่ไปโรงเรียนบ่
นี่ไปโรงเรียนแล้ว
นี่ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ลาไปยัง
ยางมาหาน้องบ่ น้องไปน้ำปู ไฟลูกไฟไฟ
ไปเด้อ
ไฟ ไฟเอ้ยเห็นฝาบ่ได้ตัวมันถึงสั้นใส่รถ ฝายังกระทาง มาคัก อย่าไปเฮ็ดทานแม่แพ้ได้นั่น นี่ล่ะคันปล่อยจังซี่ล่ะให้ในตะขี่รถมา
จ้าเอ
เอ้ยไปสอบของเพิ่นนะลูก
เอ เอายัง
บ่มีแนวเอาบ่มีแนวเอา
เอา
ครับกันครับ ครับ จม จม ทางพี่ทางพี่ มือนี่ถือเลขเด้อมือนี่เด้อ เอาเอาไม่แก้ให้ไม่แก้ให้เด้อ ผีมานั่งผีมานั่งทางผีย่างมาทางผีรถสิต่ำ รถส้นตายเลย รถส้นตายเลย
ปีนี้ปฏิญาณตนแล้วบ่เล่น
บ่เรียนมันว่า
บ่
อืม
ข่อยบ่เล่นปีนี้ข่อยปฏิญาณตนแล้วว่าข่อยบ่ซื้อ
อืม
ข่อยบ่เล่น
แต่ว่ามื้อนี้เฮาทุ่มเทเบิดหลายคันงวดนี้เฮาบ่ถือเฮาก็
เอาผ้านี่กัน โอ้ย ขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะค่ะ กะเดี๋ยวสิเอาไปเพ้นเดี๋ยวก็สิเอาไปเพ้นให้เพิ่นก่อนแล้วก็จั่งสิแจกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพชรซองบ่แม่นนั่นเด้เพชรเพชรบ่เห็นว่าอั่น พี่น้อง มาใส่ยา อืมยาก็บ่ได้ยิน
เออเออยาได้ยินอยู่
เออยาได้ยิน
ยาเนี่ยรถลง
ยานรถล้ม
นี่ใส่รองเท้าสีมันอันเป็นแผลน้ำขุนนองมันน้ำอัน
นี่นี่เรามักรองเท้าสิ
มันมักใส่อยู่แต่ว่ามันเป็นแผลไหมเขาเลยบ่ให้ใส่ ซื้อมาไว้จะว่าน้อยไว้หรอ
ของนี่นี่คู่ใดน้อยข่อยอันซักแล้วก็ใส่ถุงไว้
นี่แม่มันมันมันเจ็บนี่แม่
ไว้ถ้าให้คน
มันเป็นอย่างมันเป็นฮะ
บ่แม่นเจ้าซื้อทับพดดิ
บ่มันรวมได้นี่ มันรวมมันได้นี่
มันกัดตีนมันวะ
เออ แต่ที่โต้นี่ตัวแดงครึ่งๆอยู่ว่ะเป็นแผลเลือดออกพร้อม
แล้ว
ว่าว้าวใส่รองเท้าสีบ่ได้บอกล่ะสิใส่แต่นินจาบ่ดอก ซักรองเท้านินจาสิได้เอานี่มาใส่
นี่จานแนวใด
รองเท้านินจาหุ้มคอเล็กหน่อยแม่ผู้ละเศร้าแม่ โอ้นี่พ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 ี่
เอาอีกวะ
พอพอแล้วครับ อยู่เฮียนก็มี กินจุ่มดีดี ไปไปพุ่นพุ่นพุ่นปูไปเลยไป แม่น แม่นแม่น แม่น มันเป็นคนอันยางแห้งคือได ยางว่าแต่ห่างเดียวนี่ ตาตาไปใช้
โอ้ยเพิ่นนั่นมาเอาใบอิหยัง
โอ้ ผู้เฒ่าไปหลายตัวหมื่นอืมนักผู้เฒ่า ไป
เดี๋ยวอันเอาสิเฮาสิขายก่อน
อืม
เว้ากับพี่กับน้องเขาก็อันนี้เฮาก็
เข้าเสียมื้อนั้น
เฮาก็สิขายก่อนเพราะว่าอัน อันอืม เฮาเฮ็ดมาเฮาเฮ็ดมาหลายเนาะจ้ะเฮาก็สิขายก่อนบัดพอครบครบของที่เฮาขายแล้วเฮาก็จั่งสิแจกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาไปวัดให้เพิ่นก่อนอันที่เพิ่นซื้อนำเฮาเฮาก็สิเอาไปวัดให้เพิ่นก่อน แจกพี่แจกน้องแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็ตั้งร้านแล้วแล้วถ้าให้ถ่านคุแล้วก็สิเช็ดเตาจักหน่อย บ่ทันได้สุก <laughs> มามื้อใดก็บ่ทันได้สุกอยู่ <laughs> เจ้ามาแต่ไส
เอ้ยก็ก็หลาน
มาแต่ตลาด เรามามื้อใดก็บ่ทันไส้กรอกก็บ่ทันได้สุกจักมื้อ
คนน้อยไปใส่ล่ะ
โอ๊ยบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะ
คนน้อยไปใส่ล่ะ
คนน้อยไปโรงเรียนดัว เจ้าไปเฮ็ดงานแล้วหรือ
เออ
แล้วแล้วล่ะ
บ่แล้วสิลงไปหาเงินอยู่
ไปกรุงเทพพุ่น ก่อนที่ไปกรุงเทพมาซื้อไส้กรอกก่อนเด้อมาเหมาไส้กรอกก่อนเด้อ ก่อนที่ไปกรุงเทพอ่ะ ต้องมาเหมาไส้กรอกก่อนกันซั่นบ่ได้บ่ได้กันซั่นไปบ่ได้ บ่ยเสิร์ช นี่แหละกะสิอ่า มื้อนี้กะสิอั่น ไปหยังล่ะปู่ จ้ะ <laughs> คนอัธยาศัยดีเนาะมาถามคนนั้นถามคนนี้เนาะตั้งร้านตั้งร้านแล้วแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็สิอั่น เดี๋ยวก็สิอั่น อันให้ถ่านมันคุให้มันอันนี้ก่อนแล้วเราก็สิเช็ด เช็ดอ่าเตาเนาะจ้ะพี่น้องถึงแม้ล้างแล้วเราก็ต้องเช็ดเดะถ้ามันนั่นถ้ามันนี่แล้วเนาะเราก็ต้องเช็ดออกแล้วเราก็สิอ่า มื้อนี้เพเฮ็ดมาร้อยกว่าข้อร้อยกว่าข้อก็ก็อ่าเพก็สิขายส่วนของส่วนของเพก่อนแล้วก็ส่วนของเพิ่นส่วนของป้ายาเพก็สิแจกให้เลาเนาะจ้ะแล้วก็อ่ามีพี่เอาไปวัด เอาไปวัดเอาไปเพลจ้ะ เอาไปเพลให้ให้เพิ่นอ่าเอาไปเพลมีพระสี่องค์เนาะค่ะพี่น้องคะเพก็เดี๋ยวพอฮอดเพลแล้วเดี๋ยวเพก็สิเอาไปเพล เราก็ นี่ละอยู่นี่ซุมื้อละพี่น้องขายได้อย่าไปท้อขายได้ขายบ่ได้ก็ช่าง ขายเราก็ถ้าขายบ่ได้เราก็ท้ออยู่แล้วเนาะมันมันบ่มีผู้ใดที่สิบ่ท้อดอกแต่ว่าอย่าไปถอยขายได้มื้อละไม้ก็มาขายโลดก็ช่าง ให้คนได้บ่ลืมเราเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิตัดก่อน หยุดบ่มื้อนี้ หยุดบ่ โอ้วันที่หนึ่ง เออเออ ลุง ฮ้องถามลุงตาหน่อย ตาหน่อยไปส่งเนเน่อยู่จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็นี่ละ ก็ออกมาตั้งซุมื้อออกมาตั้งซุมื้อขายได้น้อยได้หลาย ก็ขายเพราะแต่ให้ลูกค้าลูกค้าหาถ้าเราขายขายหยุดหยุดลูกค้าก็สิแบบว่าโอ๊ยจักมื้อนี้คิดต่อได้บ่คิดต่อได้ซี้แหมถามว่ามีคนกินบ่ก็มีคนกินอยู่จ้ะมื้อหนึ่งอาจสิขายบ่ได้หลายก็ได้พี่ได้น้องเราทางออนไลน์นำหั้นล่ะเนาะเพิ่นช่วยซื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องเราทางออนไลน์นี่ออนไลน์มันก็เฮ็ดให้เรารู้จักกันเฮ็ดให้อ่า เราขายของเฮ็ดให้พี่น้องเราอุดหนุนก็ขอบคุณหลายๆ ถ้าลำพังเพขายอยู่นี่เพก็ขายบ่ได้หลายดอกจ้า เพก็ขายบ่เบิดดอก ก็พอมันบ่เบิดพี่น้องเราก็ช่วยซื้อแหน่ เราก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเราล่ะเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเราที่ ที่ ที่ ที่มีน้ำใจที่ช่วยอุดหนุนแหม มันก็ มันก็ ตื้นตันใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่มีพี่น้องเราดี ที่มีพี่น้องเราช่วยซื้อช่วยอุดหนุน แล้วก็ลำพะ อ่า ขายตามรายทางนี่มันก็ได้ มันก็ถามว่าได้บ่ มันก็ได้อยู่ อ่า สามสี่ร้อยนี่ล่ะจ้ะ ถ้าหัก อ่า ทุนหักหยังออกแล้ว มันก็สิเหลืออยู่ร้อยกว่าบาท แล้วก็มีพี่มีน้องเราทางออนไลน์ช่วยซื้อเสริมมาแหน่ มันก็พอให้เรามีกำลังใจได้เฮ็ดต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไป เดี๋ยวเพชรสิไปย่างไส้กรอกไว้ อ่า ส่วนของเพชร เพชรก็สิขายไปก่อน แล้วก็ ก็ อ่า ส่วนของป้ายาเพชรก็เดี๋ยวก็สิแจกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณป้ายาหลายๆเด้อจ้ะ ไป คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ตั้งร้านนำกันจ้า